เรียบร้อย อันนี้ใช้ต้นอะไร
ไม่รู้ครับ
ต้นสีแดงๆสวยดีเนาะ เดี๋ยวนะ อันนี้ต้นอะไรแล้วสอ ต้องใช้ต้น
แล้วกระดูก
อ้าวโดนมือเรียบร้อย โดนมือเรียบร้อย ตั้งใจแค่ไหนยอมเอาหน้ากากขึ้นข้างบนนะคะ
นี่เขาเรียกถังตอตอครับ ถังตอตอนี่ยากนะครับ ดูสิครับมันจะเอียงอยู่ต้องทำให้มัน ให้มันเรียบ ไม่งั้นมันจะทำอยู่นะครับ <laughs> ผม เกิดทันในช่วงที่เขาเล่นกันครับ ไม่ใช่ครับผมเกิดปี ก่อน 90 ครับก็เลยทันได้เล่นในช่วงปี 2000
ป๊าป๊าของเราบ้างนะคะ จะออกมาเป็นลูกข่างไหมน้อง จะออกมาเป็นลูกข่างไหมน้อง
ออกแน่นอน
เห็นระเบื่อ
โอ้ยเจ๊เป็นของคนจีนเหรอ
พวกนั้นก็ทำนะพวกนั้นนะพวก
แต่อาคานี่ขออาคานี่อย่างหนึ่งที่นี่
เคยเห็น
นั่นขออาคาจริง
ๆแล้วหัว
แล้วหูก็เหมือนกัน
ทำไม่เป็นครับทำแรกๆ
การแรกเหรอ เราจะแข่งกันทั้งหมู่บ้านนะคะนี่นะคะมีหลายขั้นตอนนะ แล้วก็อันนี้คือขั้นตอนนี้คือขั้นตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะแบบนี้
อะไรใส่เรือโบราณ
ไม่ใช่ว่าทุกคนก็จะทำได้นะคะทุกคน อ่ะพ่ออยากเลยถือว่าฝีมือดีใช่ไหมก็เลยให้ทำ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ฝีมือดีก็อ่ะพ่อยาวอ่ะอ่ะพ่อมาก็ไม่เลี้ยง
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะคะว้าว อันนี้ยังไม่เสร็จนะอันนี้คือแบบเดี๋ยวต้องอันนี้
จะนาดูว่าสวยไม่สวย
มันต้องดูจุดศูนย์กลาง
กำลังดูว่าแบบต้องปรับตรงไหนบ้างอะไรบ้างเนาะ
ตรงแหลมๆมันต้องอยู่จุด
อันนี้คือ เราใช้สายตาอย่างเดียวเลย
ก็สามารถครับ
ใช้ประสบการณ์ใช้สายตาอย่างเดียวเลยนะคะ
ในห้องนอน
โอ้เล็งแบบต้องเล็งจริงๆเลยอ่ะ อ๋อต้องใส่ตะปูด้วยนะคะ
ที่แหลมๆมันเสียว เสีย
อ๋อ นี่นะคะใช้สายตาล้วนๆนะคะ
สอง ลองสิสอง
ลอง
แดงเลยไม่แดง
คนละอย่าง
ลอง เอาทีนี้ให้วัยรุ่นลองบ้างนะคะ ดูว่าวัยรุ่นลองกับผู้ใหญ่ลองจะเหมือนกันไหม
ผมเกิดมา26
ทันไหม
ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่น ลองดู อันนี้คนไม่เคยเล่นนะคะลองดูนะ นี่ เล็งแล้วเล็งอีกนะคะไม่รู้จะเล็งกี่รอบ กว่าจะออกมาหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรพี่หนึ่งลูกเหรอ หนึ่งลูกเหรอลูกข่างลูกข่างใช่อยู่มั้ง น่าจะเรียกลูกเป็นลูก นี่นะคะ
ก็ไม่ใช่สอง ลองดู
เดี๋ยวดูนะคะทุกคนดูนะคะดูนะอันนี้คือ แบบนี้นะคะนี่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  นี่
ก็ไม่ก็จะงับแล้ว
อ๋อต้องทำด้วยแล้วก็ลองด้วยนะคะ เราถึงจะรู้ว่าต้องปรับตรงไหนเนาะ นี่นะจ๊ะ ทำไปด้วยลองไปด้วยนะคะ
อา
เจงอะไรด้วยสองมันกระตุกมันกระตุกใช่ไหมมัน เวลาเหวี่ยงแล้วมันยัง
นิ่งๆเลยเหมือนกันอ่ะ
มันยังไม่นิ่งนะมันยังกระตุกกระตุกกระตุกนี้อยู่
กระตุก
แสดงว่ายังจุดศูนย์กลางยังไม่ดี ใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวต้องปรับให้มันตรงใหม่นะคะ
มันตรงใหม่
ต้องทำไปด้วยแล้วก็เห็นไหม
จะไปลง ใช่ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะที่เห็นเทศกาล ตีลูกข่างนะคะ ครั้งแรกที่เห็นวิธีการทำแล้วก็ได้สัมผัส ว้าวนู่นอีกนู่นอีกทุกคนดู ไอ้ยะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่แค่วันซ้อมนะคะทุกคนวันซ้อม วันลองข่างนะคะลองลูกข่างนะคะ นี่ นี่นะคะ มาก โอ้โห หน้าทีมนะ ป้า เอ้ย นะ โอ้ ย เอ้ย
อาชัยอาชัย
อะไร
โอ้ใจเลยใจเลย
ป้าเอ้ย
โอ้ยสุดยอดมากเลย
เอ้ย เอ้ย
สมาธิ了。他家有谁不在不在？啊！这里你都点了也打什么了他？
หลังจากเราได้ชิงที่หนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือการแข่งขันระหว่างหมู่บ้านนะคะ
啊，没得，
แข่งขันระหว่างหมู่บ้าน
我不要的。